เข้าใจไหมครับ นะครับ เวลาจะเข้า Hotmail PowerPoint online ก็ พิมพ์ไปที่อะไร hotmail.com เห็นไหมคุณพิมพ์เสร็จแล้วแล้วก็กด enter ไป ตรงช่อง URL เห็นไหมครับ hotmail.com มันก็จะไปเข้าที่หน้านี้ นี่ เราก็ใส่ user กับ password user ก็เป็นอะไรครับ วัดหนองนา wat หนอง ong นา underscore ก็กด shift แล้วก็ตัวเลขขอไข่นี่แหละ นะวัดหนองนา underscore school school at อะไรครับ at อะไร at hotmail นะอ้าวนี่คือช่อง user ช่อง password ก็จะเป็นอะไรรหัสอะไรครับ school 12ใช่ไหม อ้าวเดี๋ยวต่อไป เข้าเองแล้วเข้าไม่ได้นะอ้าวเสร็จแล้วเราก็กดลงชื่อเข้าใช้ปุ๊บ มันก็จะมาเข้าหน้านี้ เห็นยัง
มีแค่สองสาม
อันนี้จะเป็นหน้าอีเมล เป็นหน้าอีเมล
สี่เหลี่ยมเยอะๆใช่ไหมคะ
ใช่แต่เดี๋ยวครูจะให้เราเข้า PowerPoint เราก็ไปกดตรงนี้เห็นไหมครับนี่สี่เหลี่ยมไม่เยอะตรงนี้
ก็ให้กดอันสีส้ม
มันก็มีบริการหลากหลายอันเลยแต่สิ่งที่เราจะใช้ก็คือ PowerPoint online เข้าใจไหมครับ
ตัวพีนำหน้าใช่ไหมคะ
นี่ตัวนี้เห็นไหม อ้าวคลิกเข้าไปทุกคนคลิกยัง คลิกปุ๊บ
เราจำได้อยู่ค่ะแล้วก็จะให้เลือก
เสร็จแล้วครูก็จะให้สร้างแผ่นกระดาษงานของตัวเอง ก็คือให้เลือกมาหนึ่งแบบว่าจะเอาแบบไหนนี่เห็นไหมครับ อ้าวสมมุติครูเอาหยดน้ำสีม่วงก็คลิกไปใครจะเอาสีอื่นก็แล้วแต่ หยดน้ำสีม่วงคลิกยัง ปึ๊บ อ้าวคลิกเสร็จแล้วมันก็จะโหลดเข้ามาแป๊บหนึ่ง อ้าวมันจะขึ้นโหลดก่อนรอแป๊บหนึ่ง
มีตั้ง4-5 หน้าเองเลย
อ้าวเห็นไหมครับมาแล้ว
ตั้งแต่ว่า
สิ่งแรกที่จะให้ทำต้องไปเปลี่ยนชื่อก่อนตรงนี้มันจะเขียนว่างานนำเสนอเห็นไหม
แล้วก็ลบแล้วก็พิมพ์ชื่อตัวเอง
ให้พิมพ์ชื่อให้พิมพ์ชั้นก่อนชั้นปอะไร
ชั้นป.5
ป.5 ชื่ออะไรพิมพ์ชื่อตัวเองไป ชนะภัย
ชื่อจริงเหรอคะ
ใครทำสองคนก็ใส่ชื่อสองคนใส่แต่ชื่อนะไม่ต้องใส่นามสกุลเพราะเดี๋ยวจะยาวเกินไปนี่เป็นชื่อไฟล์ ชื่อของไฟล์ แล้วก็ใส่วิชาอะไร หน้าที่พลเมือง เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหม
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ใส่วันที่อะไรครับ9วันที่9เดือนเท่าไหร่ ขีดใช้ขีดเอา9ขีดเท่าไหร่ครับ9ขีด7แล้วก็ขีดอะไร2558นี่จะได้รู้ว่าเป็นวันที่เท่าไหร่ เข้าใจยังครับ เข้าใจยังครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
อ้าวจากนั้นเดี๋ยวครูจะให้ทำงานส่ง เราก็คลิกเข้าไปตรงนี้เป็น1แผ่นเห็นไหม สมมุติว่ามีงาน2แผ่น สมมุติงาน2แผ่นก็คลิกตรงนี้นะครับเพิ่มแผ่นหน้าเอาดูก่อนเดี๋ยวค่อยพิมพ์ ดูนะครับสมมุติมีงาน2แผ่นก็คลิกตรงนี้ ปึ๊บ นี่แล้วก็เขียนว่าอะไรเอ่ย
โอเค
File name not work เหรอ เอาใหม่ชื่อห้ามใส่ตัวขีดเมื่อกี้ห้ามใส่ตัวขีดกลางแบบนี้ห้ามใส่ ให้เขาให้ใช้เป็นจุดเอางั้นก็จะเป็นป.5 ชื่อชมะภัย แล้วก็อะไรครับวิชา
หน้าที่พลเมือง
หน้าที่พลเมือง
วันที่9
วันเขาห้ามใส่ตัวขีด เราก็ใช้เอา9จุดอะไรครับ9จุดเอานะ 9.7.2558 ใช้จุดเอานะครับ ไม่ใช้ขีดนะใช้จุดเอาเวลาพิมพ์ตัวเลข เสร็จนั้น
เสร็จแล้วทำไงต่อ
จากนั้นก็ ให้เดี๋ยวครูจะให้งานแผ่นแรกปุ๊บพิมพ์ไปเลย แผ่นแรกอันนี้ วันนี้ครูจะให้งานเราก็ทำงานไปเลยสมมุติถ้าแผ่นเดียวไม่พอเราก็มาคลิกอีกแผ่นหนึ่งเพิ่มแผ่นตรงนี้นะครับคลิกขวาแล้วก็เป็น new slide เห็นไหมครับคลิกขวาตรงนี้ว่างๆแล้วก็ new slide ก่อนจะก็เพิ่มมาอีกหนึ่งแผ่น นี่แผ่นหนึ่งแผ่นสองเข้าใจไหมครับ ให้ทำแผ่นที่หนึ่งวันนี้ครูจะสั่งงานให้ทำอะไรนี่ นะครับให้นักเรียน
เอา6แผ่นเลย
แล้วแต่ ให้นักเรียน นี่ครูจะให้นักเรียนทำแบบข้อสอบตัวนี้พิมพ์ลงไปเลย พิมพ์ข้อหนึ่งข้อใดคือสถานภาพ แล้วนักเรียนก็เลือกมา ข้อหนึ่งตอบอะไรข้อสองตอบอะไรเข้าใจไหมครับ ฮะเข้าใจไหม อ้าว พิมพ์เลยพิมพ์ไม่เสร็จ อ้าวพิมพ์ลงใน PowerPoint ต่อไป
แล้วก็ไงต่อนะคะ
พิมพ์ยัง พิมพ์เสร็จแล้วเหรอ
พิมพ์แล้วค่ะแต่ยังไม่เสร็จ
พิมพ์ไม่เสร็จเลย
เสร็จแล้วก็มีกอขอคอนะคะ
ฮะ
ต้องมีกอขอคอ
พิมพ์ก่อนเอาทำแค่2ข้อวันนี้ เดี๋ยววันนี้ทำแค่2ข้อ
จะเอารูปตรงไหน อ้าว ดูโจทย์ยังไงอะคะ
เห็นไหม
โอ้ยรูปเต็มเลย พอค่ะ
เอาวันนี้ให้ทำแค่2ข้อก่อนนะ
ใส่รูปเลย